สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับเกม Siren Head โดยเป็นเกมที่แบบเหมือนกับ SCP ใช่ไหมที่เป็นตัวแบบประหลาดที่นักวิจัยเนี่ยเขาไปค้นพบไปพบเจออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยแหละมันเป็นไอตัวหัวลำโพงตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปพบเจอกับมันในเกม Siren Head เกมนี้ เดี๋ยวเกมนี้จะน่าสนใจแค่ไหนไปรอดูกันได้เลย โอเค ก็คืออันนี้คือเขาก็สอนเราเดินใช่ไหม ฉันรู้สึกปวดหัวมากๆเลย ฉันคิดว่าฉันจะต้องเลิกดื่มซะแล้วนะ สคริปต์ไปอยู่ด้านล่างนะน้องไม่เห็น อ่ะ เรากดไม่ฝึกแล้วกัน โอเค อันนี้คือตัวเรามันยังเมาๆอยู่ ต้องเดินไปข้างล่างสินะ บ้านรกมากๆ กุญแจของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ แฮงไปหน่อยอ่ะ เมื่อคืนดื่มเยอะไป อ๋อ นี่ข้างนอกบ้านเรา อ๋อ นี่กุญแจใช่ปะ F เพื่อเก็บ นี่ก็คือที่ที่ฉันทิ้งกุญแจรถของฉันเอาไว้ ก็คืออันนี้คือกุญแจรถเหรอเมื่อกี้เป็นพวงขนาดนั้นอะ วิ่งได้นะ เฮ้ย อยู่ดีวาร์ป โอเค บรรยากาศไม่ค่อยชอบมาพากลเท่าไหร่ อ๋อ เปียกฝนก็นึกว่าอะไร ไอ้พวกพืชบ้าพวกนี้มันไม่เคยเติบโตสักทีนึง เอ้า ทำไมต้องขึ้นด้วย ไปทางไหนอะ ถูกแล้วใช่ไหม ไปทางนี้ถูกแล้วใช่ปะ นี่น่าจะเป็นทางออกไหม อ๋อ น่ารถบัสเรา ไม่ใช่รถบัส บ้านมืดมาก อันนั้นคืออะไร กล้อง นี่คือกล้องที่ฉันทิ้งมันเอาไว้ โอเค แล้วเราจะเอากล้องไว้ทำอะไร เอ้า ผิดทาง เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ เอ๊ะ หรือว่านี้มันกลับเข้ามาในบ้านใหม่วะ ใช่ นี่ไง เราต้องออกหน้าบ้าน ไป เมื่อกี้เราเก็บกุญแจไปแล้วเนาะ ไป เมาแล้วขับนี่นา โอ้โห น่ากลัวมากบรรยากาศ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย น่าจะเป็นละแวกบ้านละมั้ง บรรยากาศชวนปวดหัวชะมัด โอเค แล้วก็กำลังเลาะเลี้ยวไปตามทางแล้วก็ไม่มีใครอยู่เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเวลานอนแล้วปะแต่ว่าตัวเรามันดันทะลึ่งออกมาข้างนอกอะ ใครเป็นคนสร้างถนนวะเนี่ย มัน <laughs> แทบจะดิฟอยู่แล้วเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเราก็ขับตามทางไปเรื่อยๆก่อน ดูซิว่าเราจะเจออะไร ไอ้
Welcome to your local radio,
วิทยุบ้านนี่ มันน่าจะต้องเอาไปซ่อม
hosted by me,
แล้วนะ
the Radio Man. On tonight's show, our headlines will be covering tragedy, satanic bingo, and of course the weather. Firstly, three teenagers have gone missing after the storm last night. They were last seen entering the Silence Forest. No details have yet been confirmed by the police.
วิทยุนี่เขา พยายามจะบอกอยู่นะว่าตอนนี้เนี่ยใน
However, locals believe the worst since the forest has an outstanding history of missing person cases that always go unsolved.
เมืองกำลังพบ เจอ กับสถานการณ์ที่เกี่ยว กับ พายุโห มกระหน่ำ
Our thoughts and prayers go out to their families, and we must warn all members of the public to stay out of the forest. In other news, it's bingo night and all the grannies
โอเคเป็นวิทยุที่เขา
are gathered in the village hall for their usual bingo night.
พยายามจะบอกให้ เตือนเราระวังทุกคนสำหรับการที่มีพายุเข้าหนักๆแล้วเราก็ยังจะไปอีกนะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ตกใจ อ๋อแล้วเราก็ต้องออกนอกเมืองเงี้ยเหรอแล้วเราไปทำไมอ่ะเราไปไหนเนี่ย น่าจะไม่ work เท่าไหร่นะอยู่ดีเราออกนอกเมืองในวันที่มีพายุแล้วเดี๋ยวสะพานขาดหรือเปล่า นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นอ่ะ โอเค โอ้โหทาง แย่มาก เดี๋ยว คือมันมืดไปหน่อยนะฉันจะต้องตื่นอยู่ตลอดเวลา เอาละสิอยู่ดีเสียงเงียบลง โอเคต่อไป chapter ที่2เรียบร้อยโรงเรียนจีน เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น เมาแล้วขับก็อย่างนี้แหละ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ค้างอีกแล้ว ไม่น่าแปลกใจหรอก แล้วรถฉันอยู่ที่ไหน อ่ะปิดไฟ ปิดทำไมอ่ะ เปิดสิ ออกไปดูข้างนอกสิ ตัวเรามันเหมือนยังแฮงก์อยู่อะ โอ้บรรยากาศข้างนอกนี่น่ากลัวสุดไปเลยที่นี่ไปที่ไหนกันอะเอ้า คุณกา ใช่ไหมคุณกา เรือเหรอนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมมีเรือด้วย โอเค โอ้โหตัวเรานี่ไปเรื่อยเลย ล่าสุดนี่พายเรือแล้ว ฉันรู้สึกได้กลิ่นเหมือนกับควันนะ มันคือกลิ่นอะไรกันเนี่ย เติมให้เติมให้เขาพูดนิดเดียวแต่เติมให้ จะได้มีอรรถรส ฉันคิดว่าฉันจะต้องอยู่ในฝันร้ายแน่ๆเลยอ่ะ เป็นไงเสียงหล่อไหม ตัวเอกของเราเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ นั่นมันบ้าอะไรกันเอ้ยอะไรเนี่ย เอา chapter 3แล้วทำไมมันเร็วจัง โอเคเราน่าจะเข้ามาในดินแดนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ไม่นะ เป็นจอที่ดำมืดเพราะว่ากำลังโหลดอยู่ เฮ้ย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  เอ้า อ๋อเมื่อกี้คือเราฝันเหรอ อ๋อจริงๆคือเอ้ย จริงๆคือเราอยู่กับไอ้รถบรรทุกนี่มาตั้งแต่แรกใช่ไหม โอ้ยนี่มันเกลือไปแล้วนะเนี่ย ไอ้เกมนี้ทำไมหันเร็วๆแล้วมันค้างวะ อ่ะเดี๋ยวยังไง เราต้องไปตรงนั้นปะ ฉันคิดว่าจะต้องหาทางออกไปจากป่าแห่งนี้ให้ได้ น่าต้องไปตามแสง อะไรประมาณนี้ น่าจะปลอดภัยที่สุด โอ้ my god ที่นี่น่ากลัวมากมีเหมือนกับหอวิทยุหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะ ฉันควรจะไปทางไหนดีเนี่ย น่าทางนี้ไหมมันดูเป็นเส้นทางให้เราอะ มันมีอะไรใกล้ๆกับหอวิทยุด้วยอะอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ตัวเรามันเห็นอะไรอะ อย่านะครับอย่าแกล้งผมนะครับ ผมกลัวนะครับอย่านะครับ อันนี้หอวิทยุใช่ไหมเราขึ้นไปได้ปะ มันมีเสียงนะ มีจักรยาน ขี่ได้ไหม ได้ มันจะต้องเป็นของเด็กๆที่หายตัวไปแน่ๆเลยพวกเขาต้องทิ้งจักรยานไว้ที่นี่ โอเคเราได้แค่พิสูจน์เด็กหายตัวไปเหรอ บางทีฉันอาจจะตามหาเด็กๆที่หายไปก็ได้นะแต่ฉันจะต้องอยู่บนถนนเส้นนี้เอาไว้ โอเค มาตามหาเด็ก โอเคคำสั่งของเราก็คือเราต้องอยู่บนถนนเส้นนี้ ฉันคิดว่าฉันคิดอะไรออกแล้วนะ ไม่ใช่สิฉันว่าสีที่ฉันคิดใช่ไหมมันคือเลือด ไหน อะไรอ่ะอ๋อกองนี้เหรอ เลือดเยอะมากๆเลยฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆเหล่านั้นหรือเปล่า บางทีอาจจะดีที่สุดในการที่ฉันจะตรงไปข้างหน้าเอ้ย ฉันต้องตามหาเหล่าเด็กๆพวกนั้นให้ได้ โอ้ย my god เกิดอะไรขึ้นนั่นมันเสียงใครกันน่ะ ถ้าตัวเรามันทะลึ่งอะไรจะไปช่วยเด็กวะตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดเลย ทำไมถึงมีเลือดอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลย เอาจริงๆป่ะ ทุกคนผมยังไม่เห็นเลือดเลยอันนี้ใช่เลือดหรือเปล่าอ๋อนี่ไงเลือด โอ้ยตายแล้ว นั่นใช่ศพของเด็กๆหรือเปล่า โอ้โห นี่คือศพของเด็กๆพวกนั้นนี่แล้วใครเป็นคนร้องไห้ล่ะอ้าว ผมขออุทานหน่อยครับชิบหายแล้ว ขออนุญาตอุทานคำหยาบ ชิบหายแล้ว ใครร้องไห้ครับ เย่แล้ว เสียงลั่นหูมาก แย่แล้ว ทางดูอันตรายมากไม่น่าไปเลย ทางดูไม่น่าไปเลย หลับตาเฉย
And the rocks fall down,
โอเค chapter 4
and no soul shall return from the siren's forest.
เมื่อกี้เสียงเด็กพูดอะไรฟังไม่ทัน โอ้ my god เราโผล่มาที่ไหน เฮ้ยเหมือนกับก้อนหินมันถล่มลงมาทับทางเหรอ เอ้า ไม่มีทางให้เราหันหลังกลับไปแล้วนั่นไง นี่มันอะไรกันน่ะ นี่มันบ้าอะไร แย่แล้วมีเสียงเด็กร้องเพลง อันนี้คือผมกำลังกดวิ่งอยู่นะครับทุกคนเอ้ย แล้วมันอะไรอ่ะแล้วมันสิ่งมีชีวิตอะไรอ๋อ อ๋อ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  อ๋อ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย มาเดินผ่านไปแล้ว ไม่รู้มันคืออะไร นี่ฉันกำลังจะไปที่ไหนกันเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ พี่กำลังจะไปที่ไหนเนี่ยพี่วิ่งไปเรื่อยเลยอ่ะ ถ้าพี่ไม่ออกจากเมืองมาตั้งแต่แรกก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกนอนอยู่บ้านตั้งแต่ แรก
I will show you where I play hide and seek.
สิ่งต่างๆเหล่านี้เริ่มจะทำให้ฉันเนี่ยเริ่มที่จะเสียสติไปแล้ว
Do you want to play hide and seek? You hide, and I'll find you.
นะ เหมือนเด็กจะบอกว่าฉันจะตามหาคุณใช่ไหม ใช่ป่ะถ้าฟังไม่ผิดนะ แล้วเราเอาไฟฉายไปจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ไม่มีเลย เหมือนกับจะเป็นบ้านคนปะ
You're going to die in there. Don't say I didn't warn you.
คุณกำลังจะ ตาย ฉันเตือนคุณแล้วนะใช่ไหม อะไรอ่ะ มีเด็กบอกเรากำลังจะไปตายเหรอ ที่ไหนเนี่ย บางทีฉันจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ อุ้ยอะไรเนี่ย เหมือนเราอยู่ในฝันร้ายหรืออะไรสักอย่าง
I will get to you. I will find you.
ฉันคิด ว่าฉันรู้แล้วนะว่าฉันอยู่ที่ไหน อุ้ยเหมือนสุสานรถหรืออะไรสักอย่าง อันนี้คือเขากำลังบังคับให้เราเดินในเส้นทางนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่เขาปลูกฝังเอาไว้เรา เป็นเส้นทางที่เขาเตรียมไว้ให้กับเรา
You're going to die.
มันจะต้องเป็นฝันที่แย่มากๆแน่ๆเลย ได้โปรดเถอะ ขอให้มันเป็นเพียงแค่ฝันเท่านั้น นั่นน่ะสิ ทำไมบรรยากาศช่างอึมครึมและน่ากลัว ขนาดนี้ บางทีอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่แถวนี้ ก็เป็นได้ โอ้ย คือภาพดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่บางที่ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เสียวมาก บรรยากาศเสียวมาก ไม่ใช่เดินมาช่องนี้ใช่ไหม ต้องไปช่องนี้ปะ รถนี่มันน่าจะร่วงลงมานะเนี่ย เฮ้ย ทำไมอยู่ดีเขาแพนกล้องสูง อย่านะครับ เอ๊ะ ทางนี้ใช่ทางที่เราเดินมาแล้วปะ เอ๊ะ เราเดินมาแล้วนี่ ใช่ปะ ใช่ไหม คือมันเหมือนกันหมดอะ ขอลองดูก่อน บางทีเราอาจจะเมาแล้วนอนอยู่ที่บ้านก็ได้นะ เมื่อกี้เราเดินวนในนั้นแล้วรอบนึงไม่มีอะไร น่าต้องไปทางนี้ไหม
I'm coming for you.
นี่ไง ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะใช่แค่ฝันแล้วนะ เด็กผู้หญิงบอกว่าฉันกำลังจะไปหาคุณ ไม่ดีแล้ว อย่านะ อย่าทำอะไรผมนะ หลุมอะไรอ่ะ อย่าทำอะไรผมนะ เฮ้ย โอ้พระเจ้า โอ้แคบ เฮ้ยดิวโอ้ my god มีเปรตวัดสุทัศน์เดินตามผมมา วิ่งวิ่งโอ้ย เอากูล้ม ตายเหรอเนี่ย เอา ตาย คืออะไรเราโดนไอพี่เปรตนั่นแล้วเราก็ล้มนะ อ่ะแป๊บนึง อันนี้คือมาเริ่มตรง นี่ไง แล้วเมื่อกี้เราล้มตรงนั้นเนี่ย เนี่ยมันไปไม่ได้ อ๋อได้แต่ว่ามันจะเสียเวลาไง เสียเวลาที่ล้ม เร็วเร็วเร็ว โอ้ยไม่รอด เอาใหม่เอาใหม่แสดงว่าทางนี้ไม่ได้ ลองหาทางใหม่ ทางนั้นไม่ได้ตัน คือมันวิ่งไปมันก็ล้มอ่ะ เอ้ยเหมือนกับมันจะมีตรงจุดที่ข้ามได้ อย่างนี้ป่ะ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันต้องข้ามยังไงอ่ะมันกระโดดไม่ได้เอ้ยกระโดดได้เหรอ ไหนลองกระโดดก่อน อ๋อ โอเค โง่อยู่ตั้งนาน ก็ว่าอยู่ว่ามันจะข้ามได้ไง
Why do you seem so scared?
ฉันต้องวิ่งต่อไป ฉันต้องวิ่งต่อไปฉันต้องวิ่งต่อไป โอเครถบรรทุกบอกให้เราเลี้ยวซ้าย มันบอกทางอย่างนี้เลยเหรอ มันบอกทางเราอย่าง นี้เลยเหรอ
All I wanted to do was play with you.
นั่นทางออกนี่ นั่นทางออกนี่นั่นทางออกนี่ เหมือนกับว่ารถคันนี้สามารถช่วยให้ฉันออกจากที่นี่ได้นะฉันต้องรีบออกมาจากที่นี่เดี๋ยวนี้ โอเค บิวเองบิวเองตัวละครไม่มีเสียง ไปขับรถ เร็วๆพี่เขาตามมาแล้วพี่เขาตามมาแล้ว พี่ไซเรนเขาตามมา เร็ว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 โหรถ เอ้ยเสียงมันวิ่งว่ะ เฮ้ยเสียงมันวิ่งว่ะ แย่แล้วมันวิ่งตามมาไม่ต้องเห็น
Play with
เธอต้องเร็วกว่านี้ใช่เหยียบคันเร่งให้มันเร็วๆหน่อย โอ้โหเสียงอย่างเรา ตายแน่ๆตายแน่ๆมันวิ่งอย่างเร็วเลย อ่ะ แล้วคือแบบเส้นทางนี่โคตรจะมองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
I'm so lonely.
แย่แล้วไปเร็วๆไปเร็วๆโอ้โหนี่มันเร็วสุดแล้วเหรอมีเสียงมาอีกแล้วอย่าบอก ตกน้ำ โอเคอะไรอะประภาคารเหรอ มันคืออะไรก็ไม่รู้เราก็เลยจมน้ำตายเหรอ อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆออกมาจากรถแล้ว เฮ้ยคืออะไรอะประภาคารใช่ไหมแล้วเราว่ายน้ำมาขึ้นที่นี่เหรอ นี่คือเสียงมันร้องเหรอ เฮ้ยมันอยู่นั่นเหรอใช่ไหม เนี่ยหัวมันสูงๆเอ้ยอะไรอะ เดี๋ยวคุณครับผมงงไปหมดแล้ว ผมงงไปหมดแล้วคุณครับอย่าเข้ามา โอ้ my god ผมต้องไปทางไหน จบ โอเคครับทุกคนก็จบไปกันแล้วสำหรับเกม The Siren Head ก็เกมนี้มันเป็นเหมือนกับ demo ไหมน่าใช่นะเป็นประมาณ demo ให้เราเนี่ยไปคอยซื้อตัวถัดไปมาเล่นนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากับเพื่อนๆไปก่อนถ้าสมมติใครอยากจะให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงเกมคลิปต่อไปหรือว่าคลิปอื่นๆที่สนุกๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ